เปิดตัวแล้วอย่างฮือฮานะผมสำหรับ Samsung Galaxy Ring แหวนอัจฉริยะนะครับผมสำหรับใส่นิ้วมือเนี่ยสามารถวัดข้อมูลสุขภาพการออกกำลังกาย วัดค่าการนอนหลับนะผมรวมถึงวัดอัตราการเต้นหัวใจได้เลยนะ ชาร์จครั้งเดียวเนี่ยใช้งานได้ถึง 7 วันนะผม เปิดตัวมาในราคา เลขจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะผม และคลิปนี้ Presented by ร้าน AOB Mobile มาบุญครอง ถ้าเรื่องมือถือให้เราดูแล หลังจากก่อนหน้านี้นะมีข่าวมาว่า Samsung เนี่ยซุ่มผลิตแหวนอัจฉริยะนะผม ซึ่งมีฟังก์ชันฟีเจอร์คล้ายๆ SmartWatch นะผม แล้ววันนี้ก็เกิดเป็นจริงแล้วนะครับผม Samsung เปิดตัว Samsung Galaxy Ring นะผม ซึ่งเป็นแหวนอัจฉริยะ ซึ่งมีประสิทธิภาพนะผมฟีเจอร์การใช้งานเนี่ยคล้ายๆ SmartWatch หรือว่า Galaxy Watch นะครับผม ก็จะเป็นแหวนดีไซน์แบบ Iconic Concave Surface นะผม ซึ่งเป็นผิวเรียบๆนะผม ไม่ได้มีลวดลายแต่อย่างใดนะผม ตัวนี้ใช้วัสดุเป็นไทเทเนียมเกรด 5 นะผม ซึ่งจะมีประสิทธิภาพการกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP68 และทนแรงดันได้ถึง 10 ATM ที่ความลึก 100 เมตรนะครับผม ซึ่งตัวนี้จะมีน้ำหนักประมาณ 2.3 ถึง 3 กรัมนะครับผม ซึ่งน้ำหนักแต่ละตัวก็เป็นไปตามไซส์ของขนาดแหวนนะผม ซึ่งตัวนี้มีขนาดให้เลือกถึง 9 ขนาดด้วยกันนะผม ขนาดแบตเตอรี่เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามขนาดแหวนด้วยนะ ซึ่ง Samsung Galaxy Ring ตัวนี้นะผมจะใช้เทคโนโลยีเซ็นเซอร์ขั้นสูงของ Samsung เลยทีเดียวนะผม เพราะว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่มีขนาดเล็กมากๆนะผม แต่สามารถตรวจจับค่าสุขภาพได้ตลอด 24 ชั่วโมงในทุกๆวันนะผม แล้วก็มีคุณสมบัติการติดตามการนอนขั้นสูงนะผม ตรวจสอบรอบเดือนได้นะผม แล้วก็มีการสร้างรายงานสุขภาพให้เราอย่างละเอียดนะครับผม และมันยังสามารถที่จะให้คำแนะนำด้านสุขภาพให้แก่ผู้สวมใส่ได้นะผม เพราะว่าตัวนี้จะเป็นระบบ AI นะผม มีการประมวลผลนะผม แล้วก็แนะนำว่าควรจะใช้ชีวิตแบบไหนนะผม และหนึ่งสิ่งที่ GalaxyRing เหนือกว่า SmartWatch ทั่วๆไปนะผมนั่นคือแบตเตอรี่นะผมที่มีอายุการใช้งานยาวนานนะ ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยใช้งานได้สูงสุดถึง 7 วันด้วยกันนะครับผม โอ้โหเดี๋ยวจริงๆอ่ะส่วนท่านที่ชอบออกกำลังกายนะผม ตัวนี้ก็มีการตรวจจับการออกกำลังกายอัตโนมัตินะผมสำหรับการติดตามการเดินและการวิ่งแบบอัตโนมัติเลยนะ รวมถึงมีการแจ้งเตือนการออกกำลังกายในแต่ละวันให้ด้วยนะครับผม และพิเศษกว่านั้นนะ GalaxyRing เนี่ยยังสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆนะผม อย่างเช่นการถ่ายภาพการยกเลิกการเตือนหรือว่าปิดนาฬิกาปลุกได้ด้วยการจีบนิ้วแบบ double pinch นะผมเรียกได้ว่า Samsung Galaxy Ring เนี่ยเราสามารถใช้ร่วมกับมือถือนะ แล้วก็ใช้เป็นการควบคุมฟังก์ชันต่างๆนะ แบบว่าจะถ่ายภาพก็จีบหรือว่าสะบัดมือโบกมือมันก็จะกลายเป็นการควบคุมการถ่ายภาพนะผม หรือว่าการปัดยกเลิกการเตือนเนี่ยก็ได้นะผมเรียกได้ว่ามันสามารถที่จะทำงานร่วมกับมือถือได้เป็นอย่างดี แล้วก็อนาคตก็ยังจะสามารถทำงานในฟีเจอร์อื่นๆร่วมกับมือถือได้อีกด้วยนะผมรอดูกันต่อไปนะ และ Samsung Galaxy Ring ก็ยังรองรับฟีเจอร์ค้นหา Find My Ring หรือว่าค้นหาตำแหน่งนะครับผม เราไปวางแหวนไว้ที่ไหน หรือว่าทำหายที่ไหนก็สามารถใช้มือถือ Samsung เนี่ยค้นหาผ่านแอปพลิเคชันดู location ดูตำแหน่งจุดที่หายได้นะ และราคาจำหน่ายนะผมตัวนี้เปิดตัวออกมาที่ราคา 14,900 บาทนะผมเรียกได้ว่าก็ราคาก็ไม่รู้ว่าสูงหรือแพงนะผมแล้วแต่ที่จะคิดกันนะแต่ก็ราคาเท่ากับสมาร์ทวอทช์รุ่นอื่นๆนะผมแบรนด์อื่นๆก็ยังไม่ถึงราคานี้ ส่วนสีของตัวแหวนนะผมตัวนี้ออกมาด้วยกัน 3 สีนะนั่นก็คือสี Titanium Black Titanium Silver แล้วก็ Titanium Gold นะผมแล้วก็มีขนาดแหวนให้เลือกถึง 9 ไซส์นะผมแล้วแต่ขนาดนิ้วของแต่ละคนนะผมก็ถ้าท่านไหนสนใจก็ไปจับจองกันได้นะผม Samsung Galaxy Ring ในราคา 14,900 บาทนะผมและถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับวงแหวน GalaxyRing อันนี้นะผมคิดเห็นว่าชอบไม่ชอบหรือว่าอยากมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ